มึงใครเนี่ย ทำไมคุณถึงไม่กินข้าว
ทำไมไม่ผมอ่ะ
ตื่นมากูตายเลย2 ปีไม่เคยพลาด
And action. 2 meeting scene 1 take 1 And action.
โอเควันนี้เดี๋ยวเราจะเอาสถานที่ที่เราจะไป Let's Camp มาให้ทุกท่านได้ดูกันเนาะ ก็คือเดี๋ยววันที่ 19 คือวันเดินทางแล้ววันที่ 20 คือวันกลับนะครับคร่าวๆ Let's Camp EP 2 จะไปที่กาญจนบุรีที่มันนี่ลาฟนะครับเป็นแพลอยน้ำ
ครับ มีน้ำแข็งฟรีให้เรา 60 โลถังทานหนึ่งถุง ไม่พอ เราจะไม่ทำเองแล้วเราจะทำแค่หมูย่างอย่างเดียวครับที่เราคุยกัน
แล้วผมจะมี เกม จับโจรพี่ ก็คือเราจะเป็นคือผมยังไม่ได้คิดเรื่องอาชีพหรอกมันเหมือน werewolf อะซึ่งทุกคนที่ไปอะต้องจับหมดแม้กระทั่งคนขับรถตู้ แล้วซึ่งถ้าสมมติว่า โจรสามารถฆ่าคนทุกคนได้หมดอ่ะ ก็จะมีของรางวัลให้ แต่ถ้าโจรถูกจับได้ทั้ง3คน โจร3คนนี้ก็ซวยไป
ปิดประชุม
สรุปคือของกันติดเลย
ไปกดปุ๊บเล็กขอ
5 4 3 2มึงใครเนี่ย
ผมบอกดิโอ๊ตเอง
เนี่ยพี่โหน่ง
ผมสันเคครับ
อ๋อโอเค
บ๊ายบาย
เพิ่งไป
เพิ่งเปิด
เราจะไปไหนกัน
วันนี้เราจะไปกาญจนบุรีกันนะครับ ไปแพปะ
ไม่รู้ว่าเขาไปพาไปไหนก็คนขับพาไปไหนก็ไปอ่ะ
วันนี้ก็แคมป์ Let's Camp EP 2เนาะ
ตั้งที มันจะมีคำหนึ่งนี่เราจะต้องติดปากกันเลยแต่งหน้าเพิ่ม
แต่งหน้าเพิ่ม
ถ้าใครดู EP 1มาแล้วจะรู้ว่าแต่งหน้าเพิ่มคืออะไร อันนี้ยังงงอยู่
อันนี้เดี๋ยวนี้จะได้เปิดประเดิมรับน้องใหม่
รับน้องใหม่ใหญ่กว่าเดิม รับน้องใหม่ใหญ่กว่าเดิม
อาจจะเปลี่ยนสับจัดแต่ง
ตัว
ตกน้ำ
แบบเย็นสดชื่นอย่างเงี้ยชกชื่นชกชื่น
อยากชกชื่นไหม
อยากชกชื่นนะ
EP นี้นายจะสะดุดอะไรอีกไหมครับ
อันนี้
ไม่ได้นะตกแพ้นะมึง
EP นี้มึงสะดุดมึง
อันนี้มาสายแบบสายคนใจดีคนดีธรรมดาพี่ ผมก็หล่อแต่เกิดอยู่แล้ว
เฮ้ย คนที่หล่อขนาดนี้
พี่อย่าชมผมแบบนั้นผมเขินนะ
หล่อแต่เกิดหล่อแต่เกิดใช่ไหม
เดี๋ยวไปเจอกันที่การ
เอ๊ะคนมาคนสุดท้ายนี่ใครนะคุณนอหรือเปล่า
คุณมั่นโหน่งครับผม
มาโหน่งมาโหน่ง
ชื่อแล้วคุณมั่นโหน่ง
เราไปเจอโลกันต่อไปนะครับ
พี่คอว่างๆพวงมาลัยสักพวงไหม ของ
ห้องสิ่งไม่มีชีวิตครับ
เอารถสักคันไหม
ได้ครับเดี๋ยวเผาให้ด้วย
ว่ายังไงนะครับเมื่อกี้
พี่โหน่งไม่ได้คิดอะไรกับสีส้มจริงๆแล้วใช่ไหมคะ
ไม่คิดแล้วครับ
สำหรับสีส้มใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วสำหรับปอปอล่ะ
ก็ด้วย
อร่อยค่ะ ไม่เคยกินกาแฟ ไม่เคยกินกาแฟอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลย
ซื้อผ้าอ้อมผู้ใหญ่ ทำไมคุณถึงไม่กินข้าว
ทำไมเมื่อเช้าไม่กินข้าวแล้วกินยายังไง
แล้วคุณเป็นใครครับ
สวัสดีครับผมพิธีกรร้อยคูณร้อยฮะ อันนี้คุณเบสครับ
สวัสดีครับ
เบสมี่ครับเบสมี่
ไม่มาเบสมาเบส
เดินไปเดินไปเดินไป
แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพี่ปอ
อยู่คีรีมันตา
เราอยู่ที่กาญนะจ๊ะ มาดูกันที่คีรีมันตามีอะไรดี เราถึงมาแวะกัน
ภารกิจแรกนะครับมาถึงแล้วเริ่มขนของ
กาญจนบุรีเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้พระอาทิตย์มากที่สุดอะ
ใช่เหรอ
ใช่เขาบอก
ใคร
แต่คืนนี้จะหนาว
จริงเหรอ
เพราะว่าเปียก
สวัสดีครับ นี่เรามาพบกับ Let's Camp
ไม่เคยเจอ
เป็ดชื่ออะไรเป็ดชื่ออะไร
โอเคจริงเหรอพี่
เป็ดชื่อเตี่ย เป็ดตัวเนี้ยนะเป็นเตี่ยกับชาติมาเกิด
เตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
เนื่องจากว่าเมื่อเช้ามีบุคคลที่น่าเคารพของเรามาสายนะครับ เราก็เลยต้องการให้เขาถูก กระทำบางอย่าง
ถูกย่ำยี
ใช่ ซึ่งเราก็ได้ทำวงล้อเฉพาะกิจขึ้นมาแบบเร่งด่วนนะครับผม
ถ้ากดโดนเพนบอลยิงหลัง
ไม่มี
วงล้อนี่หมุนเนื่องจากอะไรครับ
เนื่องจากว่ามาสายช่กดได้เลยนะครับผม
ใ
หลังกี่โมงครับ
หวานช่ำ
ได้คนนัดตีสี่ต้องกดได้คนนัด
อะไรเนี่ย
โดนอะไร
อะไรเนี่ย
โดนอะไร
แต่งหน้าเพิ่มไงพี่
ทำไมต้องมาแต่งแต่เช้าเลยเนี่ย
ให้ทุกคนแต่งหน้า แน่ๆเลย
เฮ้ยเอาสีน้ำเงินออกก่อนดิ
ไม่ต้องออก
แน่ๆเลย
พร้อมตั้งแต่อยู่สีชัง
แน่ๆเลย ให้ทุกคนแต่งหน้า พี่แป้งแคร์เลยเหรอ
ไม่มีเลย
ไม่ได้ซื้อ
แป้งมันอยู่ข้างล่างเอาปะล่ะ
มันสับปะหลังไง
เหลือแป้งข้าวเจ้าดิพี่
ว่า
แป้งมันมาหน่อยแป้งมันมาดิ
เล่นอะไรเนี่ย
แต่งหน้าเพิ่มเองโอ้โหแสบตามาก แต่งแล้ว
ได้แล้ว
มึงไม่เหลือไม่ทอดไก่เลยเหรอ
ไม่มีสิว
ไม่มีสิว
แป้ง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 ทอดกรอบ
แต่แบบน่ารักน่ารัก
น่าจะได้กรอบ
น่ารัก
กลิ่นแม่งออก
น่ารักน่ารักพี่
อ๋อมึงโดนกูแน่ มึงโดนกูแน่
โดนตรงไหนก่อนพี่
พี่แม็ก
หนูหวังดีกับพี่หนูไม่อยากให้พี่อ่ะจะต้องล้างหน้าใช่ไหม
โอ้โห
แล้วที่นี่จะ
กินอะไรดีอ่ะ
กูพร้อมทอดแล้ว
เหลือเกล็ดขนมปังนั่นเอง
มะนาว
ตอนนี้
มะนาวแต่งเรียบร้อยจังไง
เดี๋ยวนี้มาดิ
มีหน้าตาน่าสงสาร
โอ้ย
ไอแฮมมาให้หมดมาให้หมดทุกคน
ไอแฮมด้วยเหรอ
เอาทุกคนเนาะ
ทุกคนไหมล่ะ
โอ้โห
พี่จ้างว่าอะไร
พอไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องได้เลย
ผมมันยังอยากสร้างโจทย์ว่ะแฮมอ่ะ
เจอมันวัดเลย
อาปาก โอ้สงสารว่ะ
A few moments later.
รู้สึกไงบ้างครับประสิทธิโชค
ใครที่ไม่เรียกกูว่าประสิทธิโชค
ประสิทธิโชค
พูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
ใครเป็นอะไรอ่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นะเสียว กระโดด เสียวเสียวมาก
หนูไม่อยากชนะแล้วอ่ะ
สายรัดตัวนี้ครับมันกันเรือกระเด็นออกไปจากตัวเราแล้วก็ลอยไปกับน้ำเราจะไปเก็บไม่ได้นะครับน่าจะไม่พอ ใส่ประมาณนี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวตอนขึ้นเรือเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการขึ้นเรือ ไม่ให้หงายหลังตกจากเรือให้
ก็คือกระโดดขึ้นไปเลย
ส่วนไม้พายแต่ละคนนะครับมันจะมีระดับความสูงที่ไม่เท่ากันนะครับ ให้เราวัดจากตรงนี้ครับ ไม้พายนะครับวาง ไว้ที่มือถนัด แล้วก็หยิบมือฝั่งนี้เนาะด้ามจับกริปตรงนี้นะครับไปให้ได้ประมาณ ข้อมือ
โอ้ยไม่ต้องยืดแล้วทั้งนั้นอ่ะ
จังหวะที่จ้วงนะให้เราย่อขาลง
เองมา
<laughs>
เอาลงเรือเอ้ยเอาลงน้ำมาโยน ครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อย่างที่เห็นครับสภาพ ก็ เยอะนิดนึงครับผม
อะไรเยอะครับ
ฝน
ตอนแรกเรา ดูในแมปใช่ไหมว่าวันนี้ฝนจะตกไหมเพราะว่าฝนตกประมาณ 80-90% ตอนแรกเราก็ไม่เชื่อนึกว่าเราปักหมุดผิดอ๋อจริงๆไม่ปักหมุดถูกแล้ว
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
หนาวครับพี่
วันนี้เนี่ยดินแดน Let's Camp พิศวงของเราโดนพายุฤดูร้อนถล่มแบบหนักมากดูจากสภาพอากาศแล้วก็คลื่นแพเรานี่แทบจะนอนไม่ได้เลยตอนนี้เรากำลังออกมารวมตัวเราจะหาทางรอดกันยังไง
พอดีตอนผมไปไหว้ครับผมลืมปักตะไคร้ครับก็เลยฝนแบบ
มึงปักไม่ได้
ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเราจะรอดไปได้นานอีกกี่ชั่วโมงคิดว่าเราอาจจะประสบภัยก็แล้ว กดหนึ่ง กดสองว่ายน้ำกลับฝั่ง
กูมีตัวเลือกที่สามให้กูไหม
มีตัวเลือกที่สามนะตัวเลือกที่สามไม่มีรออยู่ตรงนี้แหละ
หนาว หนาว
ข้าวมื้อสุดท้ายของเราเราไม่รู้จะรอด
วันนี้หมู่บ้าน Let's Camp เราจะต้องรอดจากนักฆ่าที่แฝงตัวมาในดินแดนของเรา ในนี้นะครับจะมีไพ่นักฆ่าอยู่ทั้งหมด 5 ใบ และชาวบ้าน 11 ใบถือว่าชาวบ้านเนี่ย ค่อนข้างเยอะเลย อยากให้ทุกคนเนี่ย จับนักฆ่าให้ได้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดี ทุกคนหลับตานะครับ ฟังนะครับ พี่นิวลืมตาดูไพ่ตัวเองครับ หลับตาครับไอ้ลืมตาครับมองไพ่ตัวเองแล้วจำไว้ครับ หลับตาครับ ดาวนี่ครับลืมตาดูไพ่ตัวเองครับแล้วจำไว้นะครับ
อย่าโหวตกูอย่าโหวตกู
นุกนิกลืมตาดูไพ่ตัวเองครับนุกนิกลืมตาดูไพ่ตัวเองครับ
ผมอยากเล่นบ้าง
หลับตา พี่โหน่งครับลืมตาดูไพ่ตัวเองแล้วหลับตาลงครับ พี่อีฟครับลืมตาดูไพ่ตัวเองแล้วหลับตาลงครับ
ทุกคนยังหลับตาอยู่นะครับ ทุกคนนะครับ ยื่นมือขวาออกมาด้านหน้าตัวเองครับ ยื่นมือขวาออกมาด้านหน้าตัวเองนะครับ ชาวบ้านชูนิ้วโป้งขึ้นมาครับ ชาวบ้านชูนิ้วโป้งขึ้นมาให้ชัดเจนครับ ชาวบ้านครับ ชาวบ้านครับ นักฆ่าลืมตามองหน้ากันครับ นักฆ่านะครับ นักฆ่าครับ นักฆ่ามองตานะครับ นักฆ่ามองตามองหน้ากันจำกันไว้นะครับ Let's Camp ต้องรอดเช้าวันแรกทุกคนลืมตาครับ
สวัสดีครับอันสดใสในวันนี้นะ ข้าวกูเลยเนี่ย
คุยกันครับคุยกันคุยกันเดี๋ยวผมจับเวลาไว้ครับ
โปรดฟังโฆษกครับตอนนี้พี่แม็กครับฟันธง100%ผมรู้สึกว่าพี่แม็กน่าจะเป็น
2 ปีเหรอ
โดยธรรมชาติคนเราถ้าไม่รู้ใครเป็นเขาก็จะหันซ้ายหันขวาพี่แม็กยื่นหน้ามาถามแฮมใครเป็น
ถ้ากูเป็นเนี่ย แก้วนี้กูจะกินให้ดูเลยกินแบบไม่ท้าทายกันเอาแต่ถ้าผมไม่ใช่ครับ อีทกิน อ้าวผมเต็มที่เลย
จะหมดเวลาสำหรับการประชุมกันใน 5 4 3 2 1 คนชูนิ้วชี้ขึ้นมานะครับ เช้าวันแรกคุณคิดว่าใครคือนักฆ่าคุณโหวตให้เขาออก 3 2 1 ครับ
อะไรวะ อะไรวะ
แป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอนับที่ยอดเยอะสุดก่อนพี่เอนะครับ มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 คนน่ะ
เอาล้อเลยเอาล้อเลยเอาล้อเลย
โอเคเชื่อผม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เชื่อผมเถอะ
ผมขอพากก่อนนิดเดียว วันนี้ในเช้าวันแรกพี่เอถูกโหวตออกจากหมู่บ้านนะฮะ
กูตื่นมากูตายเลย พี่เข้าใจผมยัง
พี่เอเปิดเผยตัวตนให้ทุกคนได้รู้ครับ
อ้าวผมเต็มที่เลย อ้าวผมเต็ม
Surprise, motherfucker.
ทุกคนครับทุกคนครับคนช่วยกันหา นักฆ่าในช่วงกลางวัน ของวันที่หนึ่งเริ่มภารกิจได้ครับ
สมมติตอนนี้โหวตพี่แม็กใช่ตาต่อไปโหวตพี่ภู ผมมีเซนส์เชื่อผม2 ปีไม่เคยพลาด
หมดเวลาใน 5 4 3 2 1 ทุกคนหยุดคุยกันครับ ทุกคนหยุดคุยกัน ชูนิ้วชี้ขึ้นมาครับ ชูนิ้วชี้ขึ้นมา คุณคิดว่าใครคือนักฆ่าโหวตครับ โอ้โหเอกฉันท์จัดเลยพี่แม็ก วันนี้พี่แม็กถูกโหวตออกพี่แม็กเปิดเผยตัวตนให้ทุกคนได้รู้ครับว่าพี่คือใคร
เป็นชาวบ้านเปิดออกมา
ร้อยแดงแป๊ด
กลางคืนเช้าวันที่1เริ่มภารกิจได้ครับผม
ยอดนักสืบคนนั้น
พี่ภูครับ เพราะว่าจังหวะเมื่อกี้ที่ผมชี้นำว่าเป็นพี่แม็ก
ผมเห็นด้วยกับคุณ
แล้วอยู่ๆหันมาถามใครนะ
กูยังไม่บอกนะรูปหน้าใครอ่ะ ผมว่าพี่หยุดเถอะเดี๋ยวผม
อย่าร้อนตัวอย่า
ผมไม่ได้อย่าร้อนตัวผมกลัวพี่ล่วงแพ
3 2 1โอเคนะครับ โอ้โห ไม่ต้องบอกเลยว่าเป็นใครนะครับว่านักฆ่าของค่ำคืนนี้จะถูกออกไป
โอ้ขนาดนี้กูเป็นนักฆ่าได้ยังไง
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเก่งว่ะ
คนต่อไป
ประสบการณ์2 ปี
คนต่อไปมี2 คน
น้องนิก
มี2 คน
น้องนิก
ถ้าไม่อยากจะหมดเรา
ไม่พี่ไอ้ก็พี่ออฟ
เอาไอ้ไอ้ก่อนไอ้ไอ้ไปไม่เกี่ยวกับกู คุยกันก่อนจะหมดจะพืชเลย
ผมเห็นพี่โหน่งส่งซิกให้ปอ
ฮะ
จริง
ไม่ได้มองหน้าพี่โหน่งเลยเนี่ย
ไม่4 3 2 1ทุกคนหยุดคุยกันครับชาวบ้าน Let's Camp คิดว่าใครคือนักฆ่าโหวต3 2 1ชี้ครับ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้
เขาบอกว่า
ก็กูบอกแล้ว
เอ้า เช้าวันที่2นะครับนักฆ่าเรายังถูกฆ่าไปแค่2 คนเองเนาะยังเหลืออีกนะครับ
ไอ้ชาวบ้านถ้าชาวบ้านยังอยู่อ่ะฟังด้วยว่าใครชี้นำ
อาจารย์แฮมนี่เชื่อถือไม่ได้แล้ว
ดูตานี้
ทีนี้คุณเริ่มสงสัยอาจารย์โหน่งแล้วตอนนี้
อันนี้ผม confirm ไป
นั่นน่ะลูกคู่ ถ้าพี่เป็นไอเนี่ยเป็น werewolf อ่ะเอาเค้กมาปาหน้าพี่ได้เลย
โอ้ย ชูนิ้วชี้ขึ้นมานะฮะชูนิ้วชี้ขึ้นมาคุณคิดว่าใครคือนักฆ่า3 2 1ชี้ครับ เฮ้ย
นี่ครับ
ผมจะบอกแล้วว่าคุณพลาดแล้ว
วันนี้คุณโดนโหวตออกคุณคือใครครับคุณเปิดเผยตัวตนออกมา
ใช่เลยถ้ามันลีลาใช่เลย
เฮ้ย
แล้วคอยดูจบเกมนะพี่โหน่งไอปอคอยดูนะคอยดูนะทุกคนผู้ชมดูนะคอยดู
แล้วแต่แล้วแต่
เช้าวันที่2นะครับมีชาวบ้านตายออกมาจากหมู่บ้านนะครับเริ่มภารกิจต่อไปคุยกันได้เลยครับ
ผมสงสัยพี่สองคนอ่ะเพราะพี่สองคนอ่ะกระซิบกระซ่ากันแล้วแต่ต้นเกมแล้ว
พวกพี่ไปตี
ถ้าตอนนี้ ถ้าผมเป็น ผมกิน ถ้าผมไม่เป็นพี่กิน
คุณคิดว่าใครโหวตใน3 2 1โหวตครับ เฮ้ยพี่ออฟ
เห็นป้าเขาเปลี่ยนใจ
วันนี้พี่ออฟถูกโหวตออกจากหมู่บ้าน Let's Camp คุณคือใครเปิดเผยมาครับเย้ผมเชื่อแล้วชาวบ้านไม่โง่
มาเดี๋ยวคุย
เกมนี้เวลาผมจะให้น้อยลงนะ
โอเควันนี้เชื่อเอมา
คือนักฆ่าจะโหวตใน3 2 1และชี้ครับ โอ้โห
คน ได้ออกแล้ว ชาวบ้านมันโง่
เฮ้ย พี่เบส
1 2 3
มึงเลิกนะกู
เฮ้ยตอนนี้ผมเปิด skill และ skill ผมรู้ได้
ว่า
พี่ดาวนี่เชื่อผม
พี่เหมือนกัน
ถ้าพี่ดาวนี่ไม่ใช่โหวตผมตามต่อไป
ได้
ทีมทำไมล่ะไม่เอาสิ
3 2 1ชี้ครับ อุ้ยไปดาวหมดเลยอ่ะ
กูอยู่หรอใจในตัวเองไม่ฟังใครทั้งนั้น
ดาวนี่หมดเลย3 4คน4คน4คนพี่ดาวนี่4คน นอกนั้นน้อยกว่า ดาวนี่ครับวันนี้คุณได้ถูกโหวตออกจากหมู่บ้าน Let's Camp คุณคือใครคุณเปิดเผยตัวตนของคุณออกมา
ว่าจริงๆมีคนรู้ตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่า กระดาษเนี่ย
ใช่แล้ว
มันจะมีสัญลักษณ์
นั่นไง
ก็เลยพยายามซ่อนกระดาษ
เฮ้ย
มันมีสัญลักษณ์
ซึ่ง
ถ้าเลือกชาวบ้านออกชาวบ้านแพ้นะถ้าเลือกนักฆ่าออกนักฆ่าแพ้นะรอบเนี้ย ชาวบ้าน Let's Camp คุณคิดว่าใครคือนักฆ่าในค่ำคืนนี้ชูนิ้วชี้ขึ้นมานับ3 2 1คุณโหวตครับ เฮ้ย เอกฉันท์จัด เอกฉันท์ ปอเปิดเผยตัวตนของคุณออกมา ใครคือนักฆ่าอีกคนหนึ่งเปิดเผยตัวตนครับ เปิดเผยครับใครพี่สันว่าเฮ้ย เยี่ยม ชาวบ้านทุกคนวันนี้เรารอดขอเสียงตบมือกับชาวบ้านอีกครั้งหนึ่งฮะ
แต่กูชอบว่าถ้าเล่นต่อไปเรื่อยไม่ต้องพูดเรานักฆ่านะ
A few moments later.
ขอบคุณสุริยันโลงจำปา
ขอบคุณสปอนเซอร์
ไม่ไหว
สวัสดีค่ะ โอ้ยเสียงสดใส
เสียงเป็นไรครับ
เสียง เขาเรียกว่าอะไรอะวอร์มเสียงเยอะไปหน่อยก็เลยแบบว่า หวานลงคอ
งงสิมึง
ไม่เป็นผู้ประสบภัยแล้วนะครับผมครับแล้วตอนนี้มีนักฆ่าอยู่ 5 คนที่เมื่อวานเล่นเกมกันแต่ยังไม่ได้ลงโทษเนาะ
ใช่พี่
ครับผมเพราะฉะนั้นเราจะหาคนปิดรายการเช่นเคยก็คือ จะหาคนมาปิดรายการแค่คนเดียว โอน้อยออกกับปล่อยยิงฉุบเข้ามา
ได้มาโอน้อยออกก่อน ออก เรียบร้อยแม่นอย่าไปทำว่า
ก็ขอบคุณสถานที่นะครับ ก็ขอบคุณสถานที่นะครับแพรมันนี่นะครับผมเย้ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับเรือ Gladiator นะครับผมที่สนับสนุนเรือให้เรามาพายเล่นกันนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้าชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ Subscribe ช่อง Snack Box Entertainment ด้วยนะครับผมก็ มาติดตามชมนะครับว่าในเทปถัดไปของ Let's Camp เนี่ยเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนอีกนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม